ไอ้พวกนั้นไม่ก็หาแก๊งเออมันกระจายหมดแล้วพวกนี้ เอาพี่ปิงเอา เอาพี่ปิง
โจทาแอควัน
พี่ปิง เฮ้อมีคนเล็งด้วย
ทาแอควัน
มีคนเล็งทางแอดวันไปแล้วตุนนั้นเราไปทางเอ็กโฟดีกว่า
ซา ฮะ สงสัยตาฟาดกูเห็นสแตนเดอะเวิลด์โอเวอร์เฮเว่นเมื่อกี้มันบินไปบินมาแต่ว่าเจ้าของอยู่ข้างหลังน่าจะไม่ใช่แล้ว เจ้าของขี่ม้าอุ้ยเผลอเตะสตาร์แพลตินัมเดอะเวิลด์ว่ะ
โอ้ ไหนลาไปน้ำเดี๋ยวโว
พ่อมาเอาทาแอควัน ตัวที่ easy ในการ ฆ่าสุด
โอ้
โอ้เชี่ยไปเพียบ
เหมือนซาไปน้ำมันอยากร่วมวงว่ะ เหมือนซาไปน้ำมันอยากฆ่าทาร์ตด้วยว่ะตุน หรือเปล่า ใช่จริงด้วย ใช่ แต่พี่ไม่เลือกคนหรอกนะ
กูลืมบอกว่ากูแปะระเบิด
ไหนซาไปน้ำแล้ว อ๋อซาไปน้ำหลุดเหรอ
ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
มันตกแมปตายเพราะเมื่อกี้พี่ทำมันตกแมปตาย
โจมันนี่ ช่วยจริงๆ
หนีอะไร
ทาแอควัน
ขโมยม้าขโมยม้าเว่ม้าไม่ด้วย ถ้าไปเว่ม้ามัน ม้าหาย ม้าหาย ตัดไม่ได้คนหนึ่งแล้วม้าไม่ได้ บายบาย จะเอามาไม่ได้ ไปละจ้า คุณ พี่ขโมยม้ามาแล้ว มันล่าไปแล้ว
เอามันเลย
โอ้ย มันม้าไม่หายเว้ยพี่ทำม้ามันหาย
โจเอามันเปล่าล่ะ
พี่ไม่ได้เอามาต่อพี่ปล่อยมันวิ่งไป วิ่งวิ่งไปอย่างไร้จุดหมาย มันวิ่งหาพี่ดิ ตัวเห็นไหม
ไม่เห็น
ตัวเห็นมันไหม
กูรีบเร่งเครื่องไป แล้วม้ากูก็เหนื่อย เพราะว่ากูกล่าวว่ามึงจะเอา
มันวิ่งกับไร้จุดหมาย เจอเดวิดแปมไปก็จบแล้วไอ้หนู พี่ใช้เดวิดแปมให้เป็นประโยชน์ก็เลยล่อมันวิ่งมา
มันใช้ตัวคิงคิมสันใช่ไหม
ใช่มันคิงคิมสันนั่นแหละ
ถ้ามันทำอิเล็กอิมเพลมือ
มันไม่เป็นไรหรอก คิดว่านะ
เลิฟเพลนอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวโว้ยเป็นเอาพี่
มากูเหนื่อยอีกแล้ว
โอ้โห
ตัวเข้าไปในนั้นได้ไหม
ทำไม่ได้
ข่วยเอ้ยแม่งโดนหยุดเวลากลางหรือวิวปาล์ม
โอ้ โอ้โห โอ้โห
โจ โจเข้าไป
เข้าไปแล้ว อุตส่าห์จะให้มันเข้ามาหาม้าหน่อย
ไอ้โจอย่าขย่านะกูตายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวในตุนและตุนน้ำมันเดอะโวล
ตูมมันโดนระเบิดผม
โอ้พี่ตายแล้วตุน
ไม่ต้องห่วงกูว่าเหมือนกัน
ไม่ อะไรวะเนี่ย
ประดามนัดดันเย็ดแต่ผมยังไม่ตายเว้ย
มาจ้า ไอ้
ไปเดินดันไม่ทันเย็ดไป
ไม่ได้รัด โอ้